10 สุดยอดเทพเจ้ากรีกที่ทรงอำนาจและน่าจดจำ 1. ซุส ราชาแห่งเทพเจ้า ครองสายฟ้าและท้องฟ้า 2. เฮรา มเหสีแห่งซุส ผู้คุ้มครองการแต่งงานและครอบครัว 3. โพไซดอน เจ้าแห่งท้องทะเล แผ่นดินไหว และม้า 4. ฮาเดส ผู้ปกครองยมโลก แห่งความตายและสมบัติใต้พิภพ 5. อพอลโล เทพแห่งดวงอาทิตย์ ดนตรี และคำพยากรณ์ 6. อาร์เทมิส เทพีแห่งดวงจันทร์ การล่าสัตว์ และความบริสุทธิ์ 7. แอรีส เทพแห่งสงคราม ดุดัน และน่าเกรงขาม 8. แอทธีนา เทพีแห่งปัญญา ศิลปะ และยุทธศาสตร์ 9. แอโฟรไดตี เทพีแห่งความรักและความงดงาม 10. เฮอร์มีส ผู้ส่งสารแห่งเทพเจ้า รวดเร็ว ฉลาด และแสนเจ้าเล่ห์ นี่แหละ 10 สุดยอดเทพเจ้ากรีกที่สะท้อนทั้งพลัง ความศรัทธา และตำนานที่โลกยังเล่าขานไม่รู้จบ